สวัสดีครับ มาพบกับ channel นะครับ พี่ นัท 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 แล้วก็ นัท The Sky นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เรามาฉลอง sub นะครับ การติดตามครบ 1,000 sub แล้วนะครับ ก็วันนี้คลิปนี้เราก็จะมา เอาแบบง่ายๆครับท่าเต้น 10 ท่านะครับสำหรับช่วงท่าเต้นยุคโควิด -19 นะครับ มาลองดูกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ที ช่องผมคนนี้ ช่อง PEENHUTT THE SKY ช่อง PEENHUTT THE SKY ก็มาดูท่าเต้นท่าที่ 1 ครับสำหรับท่าที่ 1 เรียกว่าท่า กล้องส่องทางไกลนะครับ ไว้สอดส่องดูว่าใครเป็นโควิด -19 หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลอง ดูท่าเต้นที่ 1 กันครับ สำหรับท่าเต้นที่ 2 ครับ เราขอตั้งชื่อท่าว่า เตรียมตัวหลบนะครับ หรือตกใจเล็กน้อยนะครับ มาดูท่าเต้นที่ 2 กันนะครับ สำหรับท่าเต้นที่ 3 นะครับ เราขอ ตั้งชื่อท่าเต้นที่ 3 ว่า วิ่งนะครับ วิ่งแบบพี่ตูนนะครับ มาดูท่าเต้นท่าที่ 3 กันว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับนะครับ ท่าเต้นที่ 4 นะครับ เราขอ ตั้งชื่อท่าว่า ใส่แมสปิดปากนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับท่าที่ 5 นะครับ ขอตั้งชื่อท่าว่า กดเจลล้างมือนะครับ มาดูท่าที่ 5 กันว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับท่าที่ 6 นะครับ เราขอตั้งชื่อท่าว่า กักตัวอยู่บ้านชิวๆวันแรกนะครับ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับท่าที่7นะครับ ขอตั้งชื่อท่าว่า เขี่ยโทรศัพท์เล่นนะครับ มาลองดูท่า7กันว่าเป็นยังไงครับ สำหรับท่าที่8ขอตั้งชื่อท่าว่า คิดอะไรเรื่อยเปื่อยนะครับ หลังจากกระตัวเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาคิดอะไรเรื่อยเปื่อยมาดูท่าที่8กันนะครับ สำหรับท่าที่9นะครับ เราขอตั้งชื่อท่าว่า แบกหมอนมานอนนะครับ เดี๋ยวมาลองดูท่าที่9กันนะครับ สำหรับท่าเต้นท่าที่10นะครับ ขอเรียกชื่อท่าว่า กักตัวนานนะครับ เดี๋ยวมาลองดูท่าเต้นท่าที่10กันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับท่าเต้นทั้ง10ท่านะครับ ช่วงโควิด -19 นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับ channel นะครับ PEENHUTT THE SKY สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ที ช่องพี่นัทคนนี้ ช่องพี่นัทเดอะสกาย ช่องพี่นัทเดอะสกาย